ไปโยกมา
ใช่ วันนี้มาตำส้มตำสีมือประตูนะคะทุกคน นี่ เอาเลย เอาอร่อยอร่อยเลย
เดี๋ยวดีไม่มี
น้ำลายไหลเลยแหละ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะประตูผ่านแล้วเนี่ย
ใช่เลย ประตูซ้ำ <laughs> อันนั้นก็ตามหลังประตูอยู่นั่นแหละ ตามไปอะ ฉันจะถ่ายคลิปให้
อะไรอ่ะ
อร่อยแน่เลย ใช่ ดูหน้าส้มตำหน่อย
ส้มตำเยตู่ค่ะ
ส้มตำยายตู่นะคะ ใครสนใจสั่งซื้อได้
เค็มหน่อยนะคะส้มตำเยตู่จะไม่ใส่ไม่ใส่น้ำปลา
<laughs> ใช่ส้มตำป้าตู่นี่แหละ ใช่แบบ ใส่อะไรบ้างอะนะ โอ้โห ดูน้ำสิทุกคนน่ากินมาก โอ้ย เห็นแล้วน้ำลายไหลเลย เอ้ยอร่อยไหม เฮ้ย <laughs> สีมือรุ่นนี้แล้ว สีมือป้าตู่แล้ว
เยอะไปแบบเส้นแบบดูเลย
อืม
เส้นเยอะไปหน่อยแม่
เออทำไมเช่น อ๋อ คราวหน้าหนูจะจำให้เช่นใหญ่
อันนี้กลัวคนแก่กินไม่ได้นะเป็นเนี่ย
ๆเออ <laughs> เปล่าหรอกค่ะนะใส่หมดเลยนะ อันนั้นน่ะ
มันเยอะไป
โอ้ยตำจนมือพันกันไม่เลย
มันเยอะไปไม่อร่อยหรอก
เหรอ
เก็บไว้ เมื่อกี้เมื่อกี้ลูกหมดเลยป่ะ
หมดเลยค่ะ เนี่ยเนี่ยหนูเอาไว้ตรงนั้นอีกในตู้อ่ะ เดี๋ยวพอจะตำก็ออกมาตำได้เลย
พอแล้วจะไปเอาเก็บไปผสมของผสมให้น้อง
อ๋อ
เผื่อตอนเย็นได้กิน
โอ้ ดูหน้าคนตำก็อร่อยแล้ว โอ้ อันนั้นหน้าคนซิมมาสิ มาสิ เธอต้องมาซิมด้วยนะ อุ้ยดูสิทุกคน อ่าแล้วอร่อยมากอ่ะ ดูสิ
น่ากินมากประตูมาแล้วปอย
ประตูมาแล้ว
ใส่น้ำปลาหน่อย ไม่เค็มนะ
น้ำตา ไม่เค็มเหรอ อร่อย ไปกิน
น่าอร่อย
เป็นไรทำเกี่ยว
ชาบา
ฮักตัวหรือว่าฮักแท้
ชาได้ <laughs> นักร้องเธอยังไม่ได้ จบ อันนี้เอออันนี้คือคนไม่เต็มคนหนึ่งนะ
อ้าวไปค่ะตักสบายไปเลยค่ะไปเลย
สไตล์นี้แล้ว ป้าไหน เสร็จแล้ว โอ้
น้ำหายหมดเลย
น้ำแห้งๆเลย
ถ้าใจไม่ได้อย่าตัวใจกันก็ยัง
โอ้
น้ำหายหมดเลย
อย่าเอิญหัวใจ
ไม่ต้องมีน้ำหรอกนะ
เส้นมันเยอะอ่ะ
หนูตามวันนั้นเค็มมาก ลูกค้าเหรอ
วันนี้มีไก่ด้วย
ฉันชิมหน่อยแล้วกัน อืมมึงอร่อยฮะ ชิมดู
โยอ่ะไปอ่ะ โอ้ยเขาไม่กินปลาร้า
<laughs> โอ้ย
เหม็น ไม่กิน
ดูอีหน้าคนไม่กินปลาร้า
รีวิวค่ะไม่กินปลาร้า
อย่าหาทำ ในครัวนะคะ ถ้าอยากสแต็กอาหารอะไรก็ <laughs> ทางถามอีเมนี่ได้